เอาละครับ วันนี้ สั่งนะครับ ใบ ใบปั่นของโรตารี่ <coughs> รถไถของบ้านนี้เป็น New Holland นะครับ ถามคนขายเขาบอกว่า ของคูโบต้าของยันมาก็ใส่ได้ อ่าอันนี้เป็น ของยี่ห้อ อย่างก็ สามมิตร สามมิตรนะครับ ซ้ายยี่สิบสี่ขวายี่สิบสี่นะครับ เจ็ดสิบห้าบาทนะครับ อ่า ค่าค่าส่งนี่สี่ร้อยยี่สิบแปดบาทเลย อย่างหนักนะครับ ยกไม่ขึ้น เขาบอกว่า ยี่ห้อสามมิตรดีกว่า ของคูโบต้าของยันมานะครับผมก็ไม่รู้ ก็เลยเอาวะ แพงกว่ากันสิบห้าบาท ไอของคูโบต้ายันมามัน ใบละ หกสิบ แต่อันนี้มันเจ็ดสิบห้า นะครับ ทั้งหมดซื้อมาสี่สิบแปดใบ สนนราคา สี่พัน ยี่สิบแปด บาท เปลี่ยนยกเซตเลย ใช้มาตั้งกี่ปีแล้วล่ะรถไถอ่ะ สี่ปีห้าปี นี่นะครับ โอ้โห หนาตึ๊บเลยนะครับ มันก็จะมีบอกนะครับ เจ็ด แอล L ก็เล็บเนาะเล็บซ้ายไลท์ขวา นี่ก็จะมียี่ห้ออยู่ตรงนี้นะครับ นี่นี่นี่อันนี้มีฉลากบาร์โค้ดด้วย อ่านี่นะครับ ใบมีดพรวนดินเล็ก คมด้านซ้ายหนาเจ็ดมิล นี่ เวลาสั่งก็ต้อง นี่นะครับ ก็ต้องวัด ระยะรูนะครับ ไอ้นิวฮอลแลนด์นี่มัน เจ็ดสิบห้าเซนเนาะ วัดจากขอบรูตรงนี้ถึงขอบรูตรงนี้นะครับ บางเจ้าก็ให้วัดจากขอบนี้ถึงขอบนี้เออ ก็ แล้วแต่ ผมก็สั่งจากเฟซเนาะ ร้านไหนร้านไหน โฆษณาให้เขาหน่อยหนึ่ง ร้าน งามบุญสามนี่มีเบอร์โทรด้วยนะครับ ผมไม่เจอในเฟซเนาะ <coughs> แม่ค้าสวยนะครับผมก็เลยสั่ง <laughs> ไม่ต่อสักคำ นะโอเคนะครับใคร กำลังอยากจะเปลี่ยนก็ลองดูนะครับ สั่งจริงส่งจริงนะครับสมัยนี้ขายออนไลน์กัน โอ้หนัก น่าจะ สิบกิโล
สามมิตรออโต้พาร์ท
อืม ครับผม